ง่วงนอนนะคะง่วงนอนสภาพเด็กง่วงนอนอุ้ย มาแล้วคานมาเร็ว เออกระดึบมาเร็ว เอานี่นี่นี่หลินนี่ นี่หยิบอันนี้เร็ว อ่ะ เออหยิบอันนี้เร็วเดินมาเร็ว คานมาเร็ว เขาเริ่มคานนะคะดูขาเขาเริ่ม มาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว มาเลย เร็ว มาเร็ว มา เบบี เออจูชูมาหาแม่เร็ว อะไร มาเร็ว คานมา เด็กบ้านอื่นเขาคานได้แล้วนะ มาเร็ว อะไรวะเร็ว มาเร็ว นี่ เอานี่เร็ว เอาเบา มาเร็ว มาเร็วลูกคานมา มาเร็ว มาเบามาเร็วมา เร็ว มาเร็วอึ๊บอึ๊บ อึ๊บมาเบาเอ้า อีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเลย มา เร็ว เอาเร็ว มา มาเร็ว เบบีถ้าไปทางนั้นเบบีจะตกเตียง เบบีต้องมาทางที่แม่ให้หนูมานี่ มาเร็ว มาทางนี้ มาได้เปล่า หยิบได้แล้วหยิบได้แล้วเก่งว่ะเก่งว่ะ เก่งว่ะอีกนิดเดียวเร็ว เอาเอาเอาพอ นอนดีกว่า นอนดีกว่านะ